สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนคนดูเสียดาย ‘ดงดอกไม้’ ผู้จัดรอไม่ไหวจำใจปลดเปิดโผมาได้รับความสนใจสำหรับ ‘ดงดอกไม้’ ทาง Change สองห้าหกหนึ่งซึ่งเป็นการคว้าตัวของพระเอกยิ้มละลายพุทธพุทธิชัยประชันฝีมือกับเหล่าดอกไม้พิมพ์พิมประภาพิงกี้สาวิกาเบนซ์ปุญญาพรและมิวลักษณาราและบทหนึ่งที่ต้องบอกว่าเด่นมากก็คือบทของพิงกี้ยิ่งได้เห็นตัวอย่างปล่อยออกมาบอกเลยว่าปังทุกซีนอารมณ์มาเต็มพูดไปก็น่าเสียดายเมื่อเธอไม่สามารถถ่ายทำละครต่อจนจบได้งานนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าสุดท้ายแล้วพี่ฉอดสายทิพย์จะหาทางลงในบทบาทของตัวละครนี้เช่นไรแต่เชื่อว่าถูกใจและเข้าใจกันอย่างแน่นอนและเชื่อว่าผลงานเรื่องนี้เป็นผลงานชิ้นเยี่ยมของเธอในใจแฟนๆเช่นกันพี่ฉอดกลับลำขอเปลี่ยนบทพิ้งกี้ สาวิกา ไชยเดชในละครเรื่อง ‘ดงดอกไม้’ หลังตอนแรกบอกจะรอให้เคลียร์ forex ทรี ดี ก่อนโดยพี่ฉอดบอกว่าตัดสินใจปรับบทบางส่วนเพราะละครใกล้ออกอากาศแล้วยังยืนยันว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวพิงกี้เพราะเราถ่ายไปเยอะแล้วก็คงมีการปรับบทช่วงท้ายๆจริงๆความโชคดีคือซีนที่ยังไม่ได้ถ่ายนั้นไม่ได้มีความสำคัญมากถึงขนาดที่จะเอาออกไม่ได้หรือในบางฉากสามารถปรับได้ยืนยันว่าไม่เสียอรรถรสในการรับชมละครส่วนข่าวคดีความจะส่งผลไปถึงเรตติ้งหากละครออกอากาศหรือไม่ฉอดสายทิพย์เผยว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ชมไม่สามารถตัดสินได้ในตอนนี้ส่วนความคืบหน้าเรื่องของพิงกี้ไม่ทราบรายละเอียดใดๆทราบเท่าที่ข่าวออกมาเท่านั้นหลังจากทางช่องได้ปล่อยตัวละคร ‘ดงดอกไม้’ ทำเอาแฟนๆมาคอมเมนต์กันมากมายเช่นรอดูพิงกี้นะทุกเรื่องที่เธอเล่นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของเธอไม่ขอก้าวก่ายแต่ในฐานะนักแสดงยอมรับว่าเธอทำงานได้ดีมากๆและมีคุณภาพเอาใจช่วยให้ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปให้ได้เร็วๆฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ